ครับกราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ผม Heaheichima วันนี้อยู่เกม Line Rangers นะครับ อ่า เดี๋ยวนี้จะมารีวิวเจ้า James ม่วงครับ ที่เพิ่งเปิดได้เมื่อคลิปก่อนนะครับ ว่ามันจะ เกรียนสักแค่ไหน เดี๋ยวมามายัดกบ แดงกันหน่อยนะครับ กบแดงผมเหลือเพียบเลย เรียบร้อยครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไป หาตัวจุติมาใส่นี่ครับ ใส่เรียบร้อย ตัวจุติ ใช้เงินในการอัปเกรด สี่ล้านห้านะครับ โอเค เมื่อใช้แล้วจุติ เรนเจอร์มันก็จะหายไปนะครับ โอเคครับ เจมม่วง เจมอัลต้าพับเพิล ร่าง hyper นะครับ เบลร้อยสี่สิบ โอเคครับ ตัวนี้เป็นสายไหวพริบนะครับ นี่ครับ skill สองอัน แล้วก็มีขัดขวาง แก้ธาตุด้วยนะครับ ความสามารถ hyper หาเกียร์ครับ ผมก็จะใส่เป็นตัวนี้เลย เพราะผมไม่มีเกียร์ให้มัน ผมก็จะใส่ไอ้ไม้กระทาแห่งเกียรติยศ เพื่อลด cooldown มันนะครับ ให้มันปล่อยตัวได้ไวๆหน่อย ช่องกลางก็ลดแร่ไปครับ ลดแร่ แต่ตัวนี้ไม่ใช้แร่ไม่เยอะ แต่ผมจะลดแร่มัน โอเค ก็ ช่องสุดท้ายเป็นออก skill ก็ได้ครับ กระเป๋าออก skill ให้มันจะได้ออก skill รัวๆหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวมาปั๊มเวลนิดนึง อ่ะ ยัดกบไปอีกครับ ให้มันได้ร้อยสี่สิบพอดี โอเคครับ ร้อยสี่สิบละ โอเค เจมส์ Purple ร่าง hyper ร้อยเลเวลร้อยสี่สิบ ความเร็วการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ความเร็วเคลื่อนที่ เก้าสิบห้า ระยะโจมตี สามร้อยสี่สิบ อัตราการออก skill สามสิบ นี่ครับคร่าวๆ โอเค skill ที่หนึ่งครับ ปรากฏกายแห่งความสง่างาม อืม โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองที่ stage หลักกันครับ เอาด่านยาวๆให้มันหน่อยแล้วกัน จะดู skill ลึก โอเคครับ โอเคครับ อ่า skill ที่หนึ่ง Lovely Entrance โอเค เป็น skill ป้องกันทีมสนับสนุนเพื่อนนะครับ กว้าง สองร้อยสิบ จุด โอเคครับ เดี๋ยวรอดู skill ที่สองกัน skill ที่สองยิงเรียบร้อย Laser of Justice นะครับ skill นี้ เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรู ให้กลายเป็นหินตัวผู้หญิงเนี่ยครับ เอ๊เป็นไงล่ะ เอ้ย ดูด้วย ลึกโคตรอ่ะ ผมบอกเลย ไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ จุดแน่ๆ ทางตัวเกมน่าจะมีการใส่ข้อมูลผิดหรือเปล่าครับ อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะลึกเกือบ เจ็ดร้อยอะผมว่า เจ็ดร้อย จุดต้องมีอะตัวเนี้ย เรียบร้อยครับ ทำให้ศัตรูอ่อนแอลงด้วยนะครับ skill นี้ เหมือนเจ้าบาวตัวตลกเลยครับ แต่ว่าผมว่ามันลึกกว่าเยอะเลย แล้วเป็นธาตุมืดด้วยมันยิงเข้าน่าจะทุกธาตุอะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไอ้เจ้าเจมโม่มันไปลอง พี วี พี กันดูดีกว่า ว่ามันจะสร้างความปั่นป่วนในสนามรบ พี วี พี ได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวคัดทีมก่อนครับ โอเค ลองทีมนี้เลย โอเค ไป ลุย นี่ไงครับ นี่ไง เจมส์ว่าไงเจมส์รอดูเจมส์อยู่ครับตอนนี้ เอาเฮ้ย ทำไมเจมส์ผมโดนเปลี่ยนวะ เฮ้ย อ๋อ เจมส์อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ทีมตรงข้ามมันแข็งเหมือน แข็งเหมือนกันครับ แข็งอยู่ เนี่ยครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่นะ เป็นไงล่ะ ลึกสุด นี่ครับ สุดจอเลยครับ บอกเลย เกรียนสุดๆ นี่ครับ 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 อืม โอ้โห เรียบร้อยครับ แหม ธรรมดา ทัฟเฟิลเจมเรา โอ้ skill มันลึกจริงๆครับ ผมว่ามันไม่ใช่สามร้อยห้าสิบอะบอกเลย ที่รู้ๆอะ น่าจะมากกว่านั้นอะ อืม ครับ เดี๋ยวหาทีมตีต่อ ทดสอบเจมไปในตัวด้วย ส่วนใหญ่บอท พี วี พี ผมว่ามันจะโหดช่วงประมาณสักวันพุธพฤหัส ใกล้ปิดลีกช่วงครึ่งสุดท้ายนะครับ จะโหด เหมือนตีไม่ค่อยจะเข้าอะผมว่า แล้วเราก็โดนแบบทีมตั้งรับเราก็ ตายตายตาย ตั้งรับไม่ค่อยจะอยู่ด้วยมัน บอทฝั่งตรงข้ามโหด โอเคครับ เดี๋ยวรอดูทีมนี้กัน ไป ลุย ครับ ใช้เมโลดัสเป็นกำแพงของทีมเลยครับ สตันติดแทบทุกท่าครับ skill มัน เจมอยู่ไหนเนี่ย ทัฟเฟิลเจมอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ เจมผมหายไปไหนแล้ววะ เอ้ย มาแล้วครับ นี่ไง อ้าว โดนดันก่อนครับ ไม่เป็นไร ไป นี่ไงครับ ตามคืนละ ไอ้ต้นไม้คิงนี่มันแม่ ผมโคตรเกลียดเลย ฮึบ ฮึบ อึ๊บ เรียบร้อย เปลี่ยนไหม โอ้โห Laser of Justice เราทำงานแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ Laser of Justice สามร้อยห้าสิบ จุดยืนนะครับ เรียบร้อยครับ อือหือ อือหือ โอ้บาวโยมิมันตัดแร่ผม เริ่มร่อยหรอแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไร เรามีโคเนียมาครับ แสงค่ามืดได้อยู่ มืดค่าแสง เจ้าเจ้ากันไปครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห มันแบบ เกรียนสุดๆอะผมว่า สุดจริงประหลัดบอก เปิดได้ตัวนี้ น่าจะติดทีมผมยาวๆอ่ะ เสียดายนะ ถ้ามันใช้กบดำปั้นนะ ผมปั้นแม็กเลยตัวเนี้ย ไม่รีรอเลย skill ทางเสริมทางป่วน ต้องมีครับของมันต้องมี บางที damage ก็ ช่วยได้แหละ แต่ว่าจริงถ้ามีพวกนี้อยู่มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นด้วย โทนี่อาม่าผมตอนนี้เหลืออีกประมาณสักกบม่วงอีกประมาณสองตัว ผมก็จะ max ละ กบเรียวหนานี่ฟรีครับ ไม่เคยเปิดเลย เก็บเอาอย่างเดียว โอเค ดันไปได้ครับ พายุ เคโรโลผมว่าเดี๋ยวนี้มันติดพายุ การพายุไม่ค่อยดีแล้วนะ เคโรโลผม น่าจะโดน nerf หรือเปล่า อ๋อ แต่อย่างว่าครับ ไอ้เจ้า Power J มันเป็นสาย สายไหวพริบมันก็ มีความตายง่ายอยู่แล้วครับ สายไหวพริบ สายว่องไวนะพวกนี้น่าจะตายง่าย ถ้าเป็นพลังนี่แจ๋วเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็อาศัยให้มันปล่อยตัวมาเยอะๆ ใช้ไม้กระทาช่วยในการคูลดาวน์มันนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห มัน สุดสุดสุด เนี่ยครับ เปลี่ยนร่างมันก็พอๆกับการสตันแหละผมว่า ศัตรูทำอะไรไม่ได้ชั่วขณะนะครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นไง Laser Objective เราทำงาน ยิ่งถ้าเรามีตัว reset cooldown อย่างพวกอลิสติกิแล้วซัลลี่เด็กหนุมานด้วยนะ โห ผมบอกเลย ยิกยิก ยิกยิกแน่นอน เรียบร้อยครับ โอ้โห ฝั่งตรงข้าม เรียบ buff อมตะเลยครับ ป้อมจะแตกเรียบร้อย สวยงาม ตามท้องเรื่อง เนี่ยครับ ทีมมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ ถ้ามีตัวไอ้พวกแบบนี้อยู่ในทีมเราเยอะๆครับ เป็นธาตุมืดธาตุแสงด้วย มันก็มีความ แฝงเก่งกว่าธาตุปกติอยู่นิดนึงครับผมว่า เท่าที่เล่น Ranger มา Line Rangers มาสักหกปีละ แต่ผมเพิ่งมาทำช่องตัวเองครับ ทำคลิปได้เนี่ยครับ จะเดือนละ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะผมหาสาระประโยชน์ประโยชน์ สาระดีๆเกี่ยวกับเกมมาแชร์เพื่อนๆให้ ได้ประโยชน์กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหา พี เอ็ม จี ต่อ ผมอยากได้เกียร์ธาตุไม้มากเลยจะใส่ให้ไทกะแม่ง เป็นเกียร์เก่า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอทีมต่อไปเลยครับ อ่า เมโลดัส นำไปเลย โอ้โห มาถึงฝั่งตรงข้ามเป็นฟอสเลยครับ แช่เราก่อนเลย โอเค เราก็แก้ ผมกดเลเวลคูณสองเลยนะครับ โอ้โห โดนบาวตัวตลกฝั่งตรงข้ามแล้วครับ เปลี่ยนร่างแล้วครับ เดี๋ยวมาลองดู บาวตัวตลกกับพาวเวอร์เจมเรา ใครจะไขว้กันได้นานกว่ากัน ธาตุปกติเจอกับธาตุมืด ธาตุแสงครับ โอ้โห เขารีบพัดเลยครับ ยูหกสิบสอง น่าจะคนญี่ปุ่นมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะ ใช่แหละ ดูจากชื่อละ โอ้ เป็นไงล่ะ นี่ไงครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นไง ดูความเกรียนของ เจมม่วง สุดขอบครับ สุดขอบจอแล้วครับ ถ้าทะลุหลังป้อมได้มันคงไปแล้วแหละ <laughs> นี่ครับ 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 โอ้โห เป็นไงเรียบร้อย เป็นไงล่ะ อ้อ สุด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  เยี่ยมเยี่ยม เกมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ อ่ะ เรามาดูทีมสุดท้ายกัน หาทีมตีก่อน เพราะขนนกผมเหลืออยู่ น่าจะตีกันได้ครั้งสุดท้ายแล้วแหละ โอเค ไปครับ ทีมสุดท้ายมาดูกัน ความเกรียนของเจมม่วงเรา ไปแล้วครับ ซัด โอ้โห เป็นไง นี่ครับ เป็นไง เป็นยังไงเล่า เมโลดัสที่มันแข็งโป๊กจริงๆ ป้านมาไม่ผิดหวังครับดัสนี่ เป็นบังเกอร์ให้ทีมเลยครับ แข็งโป๊กเลย แข็งยิ่งกว่าหินอีก นี่ครับ โอ้โห ดูครับ Purple Gem เรา ยิง Laser of Justice นะครับ เป็นไง เปลี่ยนสภาพไปสิ หิน อยากแปลงร่างให้หมดเลยไอ้พวกนี้ นี่ครับ เป็นไง เป็นไงล่ะ ดาวินชีเหรอ นี่ดาวินชีเหรอ นี่ไง ฟิลดิ เจอเรียวเราครับ เจาะ เจาะอะไรอะ เจาะค่า skill ของสายใบทิพย์ไม่มีผลนะครับ ใส่ ค่า skill มาเท่าไหร่ เรียวเราเจาะทะลุหมดครับ โอ้ยเขารีบพัดเลยครับ ไม่ไหวครับ เจอเรา กดป้อมไปแทบมิดเลยครับ โอ้ คราวนี้ เคโรโลช่วยไว้ได้ครับ เคโรโล โอ้โห จะบ้าซะหน่อยโดนสตันทั้งนั้น จระเข้ ตะปบมันดิ อ้าปากตะปบดิ เรียบร้อย จระเข้ขัดฟันรอเรียบร้อยครับ โอ้โห สวยงาม ต่อสู้กับเพื่อนไป No item ครับ ตานี้ นี่ครับก็เกมเล่นเองก็เล่นง่ายขึ้นนะผมว่า เอ้า ขนนกเหลือเหรอ อ่า เดี๋ยวอีกตาหนึ่ง เอาให้สุด แล้วไปหยุดคำว่าเจมครับ ทีมสุดท้ายเดี๋ยวเราหาทีมตีกัน คือถ้าเรามี damage ครบสามธาตุนี่เราก็ไม่ค่อยสนใจฝั่งตรงข้ามว่ามันจะเป็นธาตุอะไรนะครับ ตีแม่งหมดอะโอเค ไป ซันลี่ฝึกสัตว์ผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ ผมว่ามัน มันไม่เก่งอะโอ้ไทกะนี่มันยิงธาตุน้ำผมกระจุยกระจายเลย ไทกะเราทำงานบ้างดิ ไทกะนี่ต้องเจอกับเรียวครับ นี่ครับ เปลี่ยนธาตุไม้เป็นไร้ธาตุ skill ของเรียว โอ้โห ไปเอาอยู่ไทกะมันอยู่ป่าวะเนี่ย ยิงโคตรแรงเลย ใส่เกียร์อะไรวะ พายพัดไปก่อน โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้ผมน่าผมน่าจะไม่รอด น่าจะไม่รอดครับ ไทกะแม่งโหดจัด ฝั่งตรงข้าม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยผมน่าจะเรียบร้อยครับ แพ้ตามระเบียบ โอ้ไทกะมันเกรียนจริง ใส่เกียร์อะไรของมันวะเนี่ย อืม โอเคครับ ก็โดยรวมครับ ก็พอใจกับ James ม่วงนะครับ ตัวโปรดระดับหนึ่งเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกียร์ก็ประมาณนี้เลย โอเค ก็ถ้าผมใช้คำพูดไม่เหมาะสมหรือไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ มันเป็น feeling ครับ feeling ครับ ฝากติดตามห้อง Heaheichima GameRs ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับที่รับชม ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย